จุดนี้นะครับ น้ำงาว บ้านท่าข้าม ตำบลไหลงาว อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ ยี่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกแปด น้ำป่าไหลหลาก นะครับ ตอนนี้ท่วมบ้านไหลงาวแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ท่วมบ้านไหลงาวแล้วนะครับบ้านลู่บางส่วนนะครับ ปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สังเกตแล้วนะเพราะว่าฝนยังไม่หยุดนะครับเห็นชาวบ้านบอกว่าอีกสองชั่วโมงจะมาสมทบอีกนะครับ น้ำมาจากภูเขาครับ ส่วนหนึ่งไหลไปทางเทิงอีกส่วนหนึ่งไหลมาทางเวียงแก่น ห่างจากต้นน้ำประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ เราประมาณช่วงบ่ายครับเดี๋ยวเรามาสังเกตการอีกทีนะครับ จุดนี้น้ำก็เอ่อล้นท่วมสวนท่วมไอ้ท่วมสวนส้มโอหมดแล้วนะครับทุกคนนี่ครับ ยี่สิบสามกรกฎาคมครับสองห้าหกแปดนะครับน้ำท่วมใหญ่เวียงแก่นนะครับ